สวัสดีครับเอลี่ไมล์วันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน กระจกเลนส์ตัวนี้นะครับนี่กระจกเลนส์ตัวนี้ เพราะว่ากล้องมันมัวมันไม่ค่อยชัดนะครับสั่งของมาแล้วเป็นตัวนี้ นี่ กระจกเลนส์ ครับ ให้มา2ตัวกับ แผ่นกาวตัวนี้นะครับ ให้มา2ตัว แล้วก็ฝาหลัง เคสฝาหลังครับ เคสฝาหลัง ก่อนอื่นปิดเครื่องกันก่อน ปิดเครื่องกันก่อน เดี๋ยวเราจะมาแกะด้านหลังกัน ตัวนี้ของผมมันแตกครับนี่เห็นรอยแตกไหมเอ่ย แต่ผมตัวนี้มันแกะไปแล้วนะครับอาจจะดูแกะง่ายๆหน่อย จริงๆมันก็แค่รื้อตัว หรือแงะตัวนี้ออกมาครับ จะแล้วนะครับ แงะตัวนี้ออกมา ของใครเครื่องใหม่อาจจะแกะยากหน่อยนะครับต้องเอาไดร์ร้อนเป่า แต่ตัวนี้ของผม แกะมาหลายครั้งแล้วนะครับ เปลี่ยนจอกระจกมาแล้ว1ครั้งแต่มันรู้สึกมันไม่ชัดครับ ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนใหม่ เกะมันออกมา ป๊าด นี่เลย อันนี้อันเดิมอันนี้อันใหม่นะครับ อันเดิมเดี๋ยวเราเอาออกไปก่อน โดยกระจกเลนส์นี่ครับไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ กระจกเลนส์ครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแงะมันออกนะฮะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยชัดนะครับ ผมจะแงะมันออก รู้สึกจะติดมา ค่อนข้าง จะดีนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนติดเอง <laughs> ไม่งั้นก็เอาออกทั้งหมดนี้เลย ไม่ดีกว่า แค่ ตัวกระจกออก เดี๋ยวผมจะแกะออกทั้งหมดนี้เลยดีกว่านะฮะ แกะออกทั้งหมดนี้เลย เดี๋ยวนะ อย่าให้ไปโดนอะไรนะ ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับแต่ว่า อันนี้มันเคยแกะมาแล้วนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ตัวนี้ผมได้ ติดกาวอะไรไว้แน่นหนาเหลือเกิน จำแทบไม่ได้แล้วครับว่าทำอะไรกับมันไปบ้าง เดี๋ยวดันออกมาเลยดีกว่า เดี๋ยวนะครับ กาวออกก่อน ตอนนี้ไว้ตรงนี้ก่อน แผ่นกาวนี่จริงๆผมใส่ไว้กันฝุ่นนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีฝุ่นอยู่ดี ตัวนี้ มันอยู่ด้านนอกนะครับตัวนี้ มันจะอยู่ด้านนอก เราจะทำยังไงให้มันออกดีเนาะ ติดกาวมาซะแน่นเลยครับ ตัวนี้ก็ไม่แถมมาให้ซะด้วย แงะออกกันเลยดีกว่า แน่นมาก จะเอาออกยังไง กระจกเลนส์สั่งกระจกเลนส์ก็มาแต่กระจกเลนส์จริงๆครับ ตัวใหม่เนี่ยครับนี่กับตัวเดิม ผมจะออกยังไง ต้องแงะอย่างเดียวครับ โอ้โหค่อนข้างแน่นนะ ออกมาน่าจะมีแตกบ้าง แน่นอนเลย เริ่มได้แล้วครับเริ่มออกแล้ว นี่ เริ่มแงะได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ นี่ ออกมาแล้วปั๊บ ออกมาแล้ว นี่ครับ อุ้ยโยโยโยนี่ครับ ออกมาแล้ว เอาออกไปก่อนดึงออกไปเลย มาเรามาดูตัวใหม่กันครับ เดี๋ยวก็ขยับก่อน ตัวใหม่ อันไหนด้านหน้าไหนด้านหลังเลย อ๋อมันจะมีเป็นเส้นๆนะครับนี่ เป็นเส้นๆด้านนี้จะเรียบๆนะครับ นี่กาวตัวนี้เขาให้มายังไงเอ่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะติดกับตัวนี้มากกว่า เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ก่อน หน้าหลัง แกะยังไงเอ่ย นี่ อันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลัง เดี๋ยวดูลายก่อน นี่แบบมีลายนะครับ ด้านตรงนี้ มีลายอยู่ ผมก็จะเอาด้านนี้ แกะออก ปั๊บ เนี่ยครับมันมีลายแวบๆแวบๆเห็นหรือเปล่าในกล้อง ก็ทำการติดไปเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลา ยังใช้กาวเดิมอยู่นะครับ ยังใช้กาวเดิมเดี๋ยวขอซูมหน่อย ปั๊บ ผมยังใช้กาวเดิม ติดเข้าไป ลงล็อกแล้ว ลงล็อกเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน่อยนึงทิชชู่ เช็ดหน้าเลนกันนิดนึง ตัวนี้เขาให้มาใส่ตรงไหน ขอดูหน่อย เป็นแผ่นกาวมา เอ๊ะตรงนี้ใส่ตรงไหนนะ ผมว่าน่าจะเป็นแถวๆนี้ ต้องเป็นตัวกันฝุ่น ใส่ไปตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นกาวออก นี่ครับเป็นแผ่นกาวบางๆ แล้วตรงนี้เดี๋ยวขยับก่อน ตรงนี้เช็ดหน่อย ตรงนี้มีกาวหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีกาวนะครับ ไม่มีกาวอะไรเลย ไม่มีกาวมีกาวตรงข้างๆครับ เอาเป็นว่ามันจะอยู่ในลักษณะนี้ พอดีไหม ดูสิ พอดีอยู่ครับ พอใช้ได้อยู่ งั้นเรามาทาบตัวนี้ กดแรงไม่ได้นะครับเพราะว่า อันก่อนหน้าที่ผมแรงอ่ะกดแรงก็แตกแบบนี้ครับ ถ้ากดแรงไปนะผมกดตรงนี้ ปึ้งโอ้โหหักเลยครับ ไม่ต้องกดแรงครับ อันนี้เราจะไม่กดแรงแล้วก็ สติกเกอร์กันลอกสติกเกอร์กัน เดี๋ยวซูมออกหน่อย ครับ ที่ลอกสติกเกอร์ นี่ ออกยากจริงๆหาตามมุมนะ หาตามมุม ออกไหมนี่มาแล้วมาแล้ว นี่ ลอกออกมาแบบนี้ครับ ลอกออกมา อ๋อตรงนี้เป็นแผ่นกาวนะครับ เห็นหรือเปล่า เนี่ยครับดำๆตรงขอบนี้เป็นแผ่นกาวหมดเลย นะครับ นี่เป็นแผ่นกาวหมดเลยตรงนี้ เราจะใส่แล้วนะเราจะใส่แล้วตรงนี้ไม่ต้องกดแรงเดี๋ยวแตกรอบสองครับ แตกไปแล้วหนึ่งรอบ เช็ดหน่อย เปื้อนหรือเปล่า เช็ดจอเช็ดเลน เฮ้ยมันเป็นกาวลืมไปโอเคไม่เช็ดแล้วครับ ทาบลงไปเลย อุ้ยมีหลุดมีหลุด ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะ ตรงนี้ลอกก่อนเดี๋ยวลอกไม่ได้ ปึ๊บโอ้โหใสแจ๋ว มา ลองดูครับ ใส่แบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่หลุด ประกอบเข้าไป ปึ้ง มีกาวอยู่แล้วนะครับย้ำว่ามันมีกาวอยู่แล้ว บอกก่อนนะครับอย่ากดแรงนะ ผมกดแรงมาแล้วครั้งหนึ่ง แตกเลยครับ ต้องบอกว่าแตก จับยืน แกะแบบนี้ก็คงไม่กันน้ำแล้วครับสำหรับ Samsung S7 Edge เปิดเครื่องครับเปิดเครื่องมาดูหน่อยว่ากล้อง จะชัดเหมือนเดิมไหม ผมไม่แน่ใจว่าเลนส์มันมี เขาเรียกว่าอะไรครับ มีค่าอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนตัวนี้แล้วมัน ไม่ค่อยชัดครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันชัดไหม โอ้รู้สึกว่ายังจะไม่แน่นยังอ้าอยู่เลย ยังอ้าอยู่เลย ไม่เขาล็อกหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับเรามาโฟกัสตรง เลนส์ดีกว่า ชัดแจ๋วครับชัดแจ๋วกว่าเดิม ชัดแจ๋วกว่าเดิมเยอะครับ ชัดแจ๋วครับ แม่ น่าจะเป็นที่เลนส์ด้วยครับผมไม่แน่ใจว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้ เห็นหรือเปล่า ครับก็ไม่ได้มัวอะไรมากมาย แต่ตัวนี้ชัดแจ๋วครับถ่ายรูปดู โชว์ ชัดกว่าเดิมเยอะครับ จากที่เมื่อกี้ผมถ่ายตัวนี้ถ่ายไม่ได้นะครับ ถ่ายไม่ได้ ลองมาดูตอนนี้ตอนนี้ถ่ายได้แล้วครับ ถ่ายได้แล้วชัดนะฮะ เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูครับ หลังจากที่เมื่อกี้ แกลเลอรี่ รูปภาพ นี่ครับรูปก่อนหน้าเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ พอเปลี่ยนแล้วเป็นแบบนี้โอ้โห ชัดแจ๋วครับ โอเคครับ การเปลี่ยนเลนส์ของ Samsung S7 Edge ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เอลิไมสวัสดีครับ อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ